สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะรินก็มากับรถดีๆ รถพิเศษนะคะ ตัวนี้ก็คือตัว Forester GT Lite นั่นเอง ตัวนี้นะคะเขาบอกว่า เป็นรถ GT ที่แต่งมาอยู่ในราคากลางๆ สบายกระเป๋า จริงๆเขาบอกว่าเบาเหมือนขนนก ต้องบอกว่าไม่ใช่รถเบานะคะ แต่กระเป๋าเราเบานั่นเองค่ะ ก็คือ เงินออกด้วยแต่ยังเหลือตังค์เพราะว่าตัวนี้เนี่ยราคาย่อมเยามากนะคะ แถมตัวนี้นะคะเป็น GT ฉบับย่อละกันอ่ะก็เลยเรียกว่า GT Lite นะคะ ตัวนี้มีอะไรพิเศษบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ อย่างแรกเลยตัว GT Lite เนี่ยนะคะ ก็จะมีตัวสเกิร์ตนะคะ รอบคันอ่ะต้องบอกก่อนว่าสเกิร์ตคือตัวไหน คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้ นี่เห็นไหมตัวสเกิร์ตตัวนี้นะคะ รอบคันเลยนะคะ ที่จะเหมือนกับตัว GT ตัวท็อปค่ะ อันนี้นะคะที่เพิ่มขึ้นมาคือตัว Apple CarPlay นะคะ เป็นอย่างที่ 2 และอย่างที่ 3 นะคะ คือกล้องรอบคันนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าตัว Forester GT Lite เนี่ย เป็นตัวที่พัฒนามาจากตัว Forester IS นั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าตัวนี้จะไม่มี EyeSight นะคะ แล้วก็ล้อตัวนี้ยังจะเป็นล้อปกตินะคะ สิ่งที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมาคือ 3 อย่างที่รินบอกไปนั่นเองนะคะ จะเป็นสเกิร์ต Apple CarPlay แล้วก็กล้องรอบคันนั่นเองค่ะ แต่ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่าที่พิเศษของคันนี้คือราคาของเขานั่นเองค่ะ ราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ใน หมวดกลางๆที่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเอื้อมถึงได้ แล้วก็ยังได้ความตื่นเต้นด้วยการมี Apple CarPlay คือจอใหม่ตรงนี้นะคะที่เราเห็นอยู่ แล้วก็ตัวสเกิร์ตนะคะ ที่เราไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเองคือเขาทำมาให้หมดแล้ว แล้วก็มีกล้องรอบคันก็ไม่ต้องไปติดเพิ่มค่ะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเขาทำมาให้แล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบอยากแต่งเต็มกว่านี้ อยากให้มันมี เบาะที่พิเศษกว่านี้หรืออะไรที่พิเศษกว่านี้ก็คือก็ข้ามไปที่ตัว GT ได้เลยนะคะ ก็จะต้องเพิ่มราคากันตาม step นั่นเอง ใครที่อยากรู้ราคาเนี่ยก็ขอให้ดูจนจบคลิปนะคะ เพราะเดี๋ยวเราบอกแน่นอน จอตรงนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนแท็บเล็ตเครื่องนึงเลยนะคะ สามารถเล่นได้หลายแอปนะคะเนี่ยก็คือ Apple CarPlay ต้องเชื่อมต่อกับ iPhone นะคะแล้วก็มันจะขึ้นนะคะ ส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นมุมกล้องต่างๆ ก็คือมุมกล้องรอบคันนั่นเอง ต้องบอกว่าไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเยอะเลยอ่ะแค่ตัวนี้เท่านี้ก็รู้สึกว่าฟินแล้วนะคะสำหรับคนที่ชอบ Forester นะคะ แล้วตอนนี้ก็มีสีดำพร้อมส่งนะคะสำหรับตัว GT Lite นะคะสำหรับใครที่อยากจะดูออปชันที่มันลงมาหน่อย หรือออปชันที่ขึ้นมาหน่อยเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าอยากเปรียบเทียบรถคันจริง ตอนนี้ต้องมาที่เราเลย เพราะตอนนี้เรามีจอดอยู่ในโชว์รูมนะคะ ทั้ง GT Lite ทั้งตัว GT เต็ม ทั้งตัว EyeSight ทั้งตัว IS จริงๆมีอยู่ที่นี่หมดทุกคัน คือสามารถเปรียบเทียบได้เลยนะคะ ไม่ต้องดูผ่านคลิปก็ได้ ถ้าดูผ่านคลิปแล้วมันไม่จุใจพอ เพราะจริงๆต้องบอกว่ารถ Subaru เนี่ยเป็นรถที่ว่า จะให้ใครรีวิวอีก 10 รอบเนี่ยก็ไม่เหมือนตัวเองมาลองขับด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นรถที่ต้องลองขับด้วยตัวเองจริง เพราะว่ารินก็แนะนำเพื่อนไปหลายท่านมากแล้ว เปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นบ้างอะไรบ้างใน segment เดียวกันเนี่ย ผลสุดท้ายรู้ไหมว่าอะไร คือเขาก็มาจบที่ตัว Forester ของเรานั่นเอง เพราะว่าหนึ่งเลยรถมีขนาดที่ดีนะคะ จะเป็นคนตัวเล็กคนตัวใหญ่จริงๆสามารถขับได้แล้วที่สำคัญขับสนุก ต้องบอกว่าใครที่มองความปลอดภัยของรถเนี่ยมาเป็นที่หนึ่ง Subaru เนี่ยก็จะเป็น option แรก ๆ ที่ขึ้นมาในหัวเขาเลยนะคะ ต้องบอกว่า เป็นรถที่ขับสนุกปลอดภัยนะคะ แล้วก็ไปได้ยกครอบครัวเลยทีเดียวค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นี่คือตัว Forester GT ที่รินมานำเสนอนะคะ แล้วที่สำคัญมีคันเดียวนะตอนนี้นะคะ ไม่รู้จะมาอีกเมื่อไหร่นะ มาอีกแล้วเดี๋ยวจะมาบอก แต่ณตอนนี้ใครที่อยากได้ใครที่อยากดู และใครที่ต้องโดนให้มาที่นี่นะคะ Subaru BKK ค่ะ ตอนนี้มาถึงเวลาสำคัญก็คือราคารถคันนี้นั่นเองนะคะ คันนี้อยู่ที่ 1,425,000 บาทเท่านั้น โอ้โห ราคาพิเศษบอกแล้วว่าเบาเหมือนขนนกนะคะ ราคาเบาๆเลย ต้องมาที่นี่นะคะ และมีโปรโมชั่นของแถมอะไรอย่างนี้เข้ามาคุยกับเราได้ แต่ถ้ายังไม่ว่างเข้ามานะคะ ก็สามารถทัก inbox เราเข้ามาได้นะคะ หรือว่าจะทักกันที่ใต้คอมเมนต์ของวิดีโอนี้นะคะ จะมีแอดมินเราติดต่อกลับไป หรืออยากจะโทรเข้ามาพูดคุยนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 029344333 นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รินต้องไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ